สวัสดีครับ โม้ให้ฟังมาแล้วจ้าท่านผู้ชมครับประจำสัปดาห์ที่สามในเดือนมีนาคมนะครับก็สัปดาห์นี้ครับข่าวค่อนข้างแน่นเอียดเลยแน่นไม่แน่น เกือบยี่สิบหน้า เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดติดตามกันก่อนเลยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดแจ้งเตือนนะครับติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ดังต่อไปนี้ครับโดยเฉพาะช่องทางของ SOOP FPSThailand นะครับดูเกมดูแข่ง e-sport ดูคอนเทนต์ต้องดูที่ SOOP FPSThailand นะครับหรือใครไม่สะดวกก็ดูย้อนหลังที่ YouTube ช่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยสำหรับสัปดาห์นี้ครับเขาบอกว่าเป็นข่าว Valorant สรุปแชมป์ Valorant Thailand Series สองพันยี่สิบห้า Kick Off ครับ ปิดฉากไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Valorant Thailand Series สองพันยี่สิบห้า Kick Off ครับที่ได้เปิดโอกาสให้ชาว Valorant ในไทยเนี่ยลงสมัครการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลและคว้าตั๋วไปแข่งขันในรายการ วี ซี แอล หรือ Valorant C Split สอง ที่กำลังจะถึงนี้นะครับแต่วงเล็บไว้นะครับไม่ได้เข้าไปรอบ final นะครับเข้าไปคัดเลือกต่อในรอบ Promo Reload ครับพูดง่ายๆแหละมันคือรอบคัดเลือกอ่ะมันยังไม่ได้เข้ารอบ final คือ final เนี่ยก็จะเป็นทีมที่ยืนรออยู่แล้วนะครับพวกนี้ต้องมาคัดเลือกกันก่อนนะครับที่จะเริ่มแข่งในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามกันรู้สึกจะเป็นวันพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมเป็นวันอังคารนะครับ โดยทีมที่จะมาแย่งแชมป์กันในรายการนี้นะครับจะเป็นทาง Sharper Esport ครับชุดใหม่ที่เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศแบบไร้พ่ายครับปะทะกับ XGOD ครับที่มีผู้เล่นดีกรีไม่ธรรมดานะครับซึ่งจะมาตัดสินกันในรูปแบบ Best of Five ครับเปิดมาในแผนที่แรกครับ Haven ครับ Sharper เหนือกว่าทุกกระบวนท่าสุดๆเลยแหละครับเพราะสามารถเอาชนะไปก่อน สิบสามต่อ ห้า ครับต่อมาในโลตัสกันบ้างยังคงเป็น Sharper ครับที่ยิงได้เฉียบคมกว่าโดยเฉพาะศิลภพครับที่เล่นเทโฮนะได้อย่างยอดเยี่ยมครับจนพาทีมเอาชนะไปได้ สิบสามต่อ เก้า นำไป สองต่อ ศูนย์ แผนที่ครับแต่ต่อมาในแผนที่ Split นะครับทาง XGOD ก็ไม่ยอมยกแชมป์ให้กับ Sharper ง่ายๆครับพลิกกลับมาเอาชนะ Sharper ได้บ้าง สิบสามต่อ หก ไล่ตามมาเป็น หนึ่งต่อ สอง แผนที่ได้สำเร็จครับจนมาถึงแผนที่ที่สี่ แผนที่ที่มีชื่อว่า Pearl ซึ่งทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีสุดๆจนเสมอกันนะครับในครึ่งเวลาแรก หกต่อ หก แต่ในครึ่งเวลาหลังครับ XGOD เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นฮะสามารถเอาชนะ Sharper ไปได้ สิบสามต่อ สิบ ตามตีเสมอเป็น สองต่อ สอง แผนที่ได้สำเร็จต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยหูยไม่มีใครยอมใครครับไม่เข้าใจจริงๆว่านัดชิง Valorant เนี่ยเป็นอะไรมากปะเนี่ยจะต้องมาถึงแผนที่ที่ห้าจนได้ครับต้องมาตัดสินในด่าน Fracture นั่นเองซึ่งบทสรุปครับต้องบอกว่าเหลือเชื่อสุดๆเพราะ XGOD ที่เล่นได้ดีทั้งรับและรุก เอาชนะ Sharper ไป สิบสามต่อ แปด ปิดเกมปาดหน้าคว้าแชมป์ Valorant Thailand Series สองพันยี่สิบห้า Kick Off ไปด้วยสกอร์รวม สามต่อ สอง แผนที่แบบ comeback เลยฮะรับเงินรางวัลไป แปดหมื่น บาทพร้อมการเข้าไปแข่งขัน วี ซี แอล ซี Split สอง รอบ Promo Reload ได้สำเร็จนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ XGOD ด้วยนะครับที่คว้าแชมป์พร้อมได้เป็นหนึ่งตัวแทนของประเทศไทยเข้าแข่งขันในรอบ Promo Reload Split สอง นี้นะครับซึ่งในก่อนรอบนี้ฮะจะมีทีมไทยสามทีมที่เข้าสู่รอบ Promo Reload ใน Valo Split สอง ครับ นั่นก็คือ เอ็น เค ที Sharper Esport เข้าจากสล็อตของ Premier นะครับ Premier คืออะไรก็คือฟังก์ชันหนึ่งในเกม ต้องไปกดเล่น Premier ในเกม แล้วก็เข้ารอบมา ซึ่ง สอง ทีมนี้เป็นตัวแทนจาก Premier ครับ เอ็น เค ที และ Sharper ส่วนอีกหนึ่งทีมมาจากนี่แหละฮะ Valorant ที่เราเพิ่งแข่งขันนะ Thailand Series Kick Off นี่แหละ ก็คือ XGOD ครับ เดี๋ยวเขาจะต้องไปเจอกับทีมที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ แล้วก็ทีมที่ตกชั้นมาจากตอนรอบ split หนึ่งเนี่ย และคัดกันในรอบ Promo Reload ซึ่งจะเอาเข้ารอบทั้งหมดเนี่ยสี่ทีมด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตามแผนนะ ไทย สาม ไปประจวบเหมาะกับ Fullsense ที่ยืนรออยู่แล้ว หุย ไม่แน่ split สองนี้อาจจะมีทีมไทยมากที่สุดถึง สี่ ทีมนะครับอืมเพราะงั้นตามเชียร์กันด้วยนะ อยากให้มีทีมไทยเยอะๆนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมมาแล้วฮะ จังหวะวนลูปนรก ผลการแข่งขัน วี ซี ที China Stage หนึ่ง แบบรวดเร็วทันใจ ไม่เคยได้เร็ว เริ่มกันในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเปิดสนามกัน ต้องบอกว่าเป็นโซนแรกเลยนะฮะ คือโซนจีนโซนอื่นเขายังไม่เปิดกันเลยนะ คู่เดียวฮะ เป็น Bilibili Gaming เปิดสนาม stage หนึ่งเอาชนะชิหลายเกมมิ่งนะฮะสองต่อหนึ่งแผนที่ครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้คือชิหลายเกมมิ่งเนี่ยที่เล่นเวเรในการแข่งขันเป็นครั้งแรกครับ และเล่นได้ดีด้วยนะ แต่ดันแพ้ทั้งสองแผนที่เลย เอ้ามึงมันจะดียังไงทีนี้ ถ้าดีมันจะแพ้ สองศูนย์ได้ยังไงล่ะทีนี้อาจจะเป็น individual ส่วนตัวนะ ต่อมาในวันศุกร์ครับท่านผู้ชมครับ มีการแข่งขันคู่เดียวเหมือนกันครับ เป็นทาง Trade Esport ฟอร์มยังดีไม่มีตกเอาชนะ All Gamer ไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ โดย เอ็ม วี พี ผู้เล่นยอดเยี่ยมตกเป็นของใคร ใครวะ ใคร นั่นนี่ใครอ่ะ ไม่ใช่ ผู้เล่นมันชื่อใครฮะ เค ไอ เก็บคนเดียวไป หกสิบสี่ kill ครับ ต้องบอกว่านีออนของใครเนี่ย มั่นจริงๆ ซิ่งจริงๆ น่าติดตามจริงๆ ก็ต้องรอติดตามการแข่งขันในรอบๆต่อๆไปด้วยนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นการแข่งขันในวันเสาร์กันบ้างนะครับ คู่แรกเป็น Dragon Ranger Gaming ที่ได้ทางวูคาชูนะครับระเบิดพลังเก็บคนเดียวไปถึง สี่สิบแปด kill พาต้นสังกัดไล่ถล่ม Nova Esports ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ครับ คู่ที่ สอง ครับเป็น อี ดี จี ครับแชมป์โลกของเรานะครับยังโหดเหมือนเคยครับได้น้องคังคังที่เดินหน้าไล่เก็บ kill ถึง ห้าสิบ kill พาเอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งเอาชนะไทลูไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ ต่อมาในวันอาทิตย์เมื่อวานกันบ้างนะครับ คู่แรกครับเป็น Wolf Esport ฟอร์มดุนะครับได้จุยซี่และยุยคาวครับกอดคอกันช่วยกันยิงนะจนคว้าชัยเหนือ เจ ดี จี Esport ไป สองต่อศูนย์ แผนที่นั่นเอง คู่ที่ สอง ฟันพัดฟีนิกโหดทั้งทีมครับไล่ยิงอย่างดุดันจนเอาชนะไททัน esports ขับไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ บอกเลยว่าถ้าฟันพัดฟีนิกฟอร์มอย่างนี้นะครับ อี ดี จี เนี่ยมีหนาวหนาวร้อนๆกันแหละครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันลีกจีนนะครับและในสัปดาห์ต่อไปนะครับจะมีอีก สาม ลีกเปิดขึ้นด้วยนะครับผลจะเป็นยังไงเนี่ยโม้ให้ฟังก็จะตามติดขอบสนามนะครับและมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันเหมือนเดิมเลยนะครับข่าวต่อมาครับมาอยู่ที่ pubg กันบ้างดีกว่าครับสรุป สิบสอง ทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นใน pubg Player Tour เอ แพค Master ครับ ก็ต้องบอกนะครับการแข่งขันล่าสุดนี้นะครับเผื่อใครไม่ได้ดูกันนะท่านผู้ชมเขามีการแข่งขันโหมดใหม่ขึ้นมานะครับคือโหมด ที พี พี ครับการแข่งขันสุดมันเลยนะเขาแบ่งกันเป็นแบบนี้นะครับคือการแข่งขันแบบ Pro Scrim ครับซึ่ง Pro Scrim เนี่ยจะมีแข่งขันสามโซนด้วยกันคือโซนจากประเทศไทยครับโซนจากเวียดนามครับและโซนจาก เอ แพค นะครับซึ่งไทยเนี่ยจะเอาห้าทีมเวียดนามจะเอาห้าทีม เอ แพค จะเอาหกทีมนะครับและเอาทั้งหมดสิบหกทีมเนี่ยมาแข่งขันต่อนะครับที่เรียกว่า Pro Cup นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Pro Cup เนี่ยก็จะหาเก้าทีมนะฮะไปสู่การแข่งขันรอบ Master เนี่ย format เขาจะเป็นแบบนี้ใครไม่ได้ติดตามก็ทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะครับเอาสิบสองทีมครับที่ผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันต่อไปสำหรับ pubg Player Tour เอ แพค Master เนี่ยโควต้าถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนครับนั่นคือสามทีมที่คว้าแชมป์ในห้องซ้อม Pro Scrim ของสามภูมิภาคและเก้าทีมที่ที่สุดในรอบการแข่งขัน pubg Player Tour เอ แพค Pro เนี่ยที่เพิ่งแข่งขันจบไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะครับไปดูแบบเร็วๆเลยครับเริ่มจากสามทีมแรกกันก่อนครับคว้าแชมป์ในห้อง Pro Scrim ของสามภูมิภาคนั่นก็คือ E-Arena แชมป์จากประเทศไทย All Gamer Global แชมป์จากเวียดนาม และก็ Kiwa Esport แชมป์จาก Red of เอ แพค นั่นเองนะครับส่วนเก้าทีมที่ที่สุดใน เอ แพค Pro ที่เพิ่งจบไปครับหลังได้ตัดสามทีมที่คว้าแชมป์ในห้องซ้อม Pro Scrim ไปมีดังต่อไปนี้ครับทีมแรกครับ Buffalo Esport จากเวียดนามที่ทำคะแนนไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแต้มนะครับคว้าอันดับหนึ่งไป ทีมที่สองครับ Forest Natural Gaming ของ coach จักรเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเกาะกลุ่มหัวตารางได้ตั้งแต่ต้นยันจบทำคะแนนได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนจบอันดับที่สามครับทีมที่สามครับ เอฟ ดับเบิลยู eSport ในรายการนี้ฟอร์มดีมากๆครับแต่น่าเสียดายครับในวันสุดท้ายดันฟอร์มตกไปนิดนึงนะจนร่วงมาเป็นอันดับที่สี่จบไปที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนครับทีมที่สี่ครับธีรทรไฟครับจบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน ทีมที่ห้าครับ ที ดี ที eSport ทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนน ทีมที่หกครับ The Tin Soldier หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนน ทีมที่เจ็ดฮะ Roy Esport ฮะเก้าสิบเก้าคะแนนแหมเลขสวยซะด้วยทีมที่แปดครับ Sharper Esport นะฮะเก้าสิบห้าคะแนนและทีมที่เก้าครับ เอ เอ็กซ์ โอ แปดสิบสี่คะแนนนั่นเองครับ ก็ทั้งหมดที่ผมอ่านไปนะท่านผู้ชมครับก็จะเข้าสู่ pubg Player Tour เอ แพค Master ทั้งสิบสองทีมครับต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับว่าทีมไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะผ่านเข้าไปเล่นถึงห้าทีมด้วยกันครับส่วนอีกสี่ทีมที่เหลือนะครับจะมาจากทีมทัวร์จาก Amateur Cup ที่ได้โอกาสให้มือใหม่ก้าวขึ้นมาเป็นมือโปรนั่นเองสุดท้ายจะมีทีมไหนจาก Amateur Cup ที่น่าสนใจบ้างก็ต้องรอติดตามกันนะครับคือในรอบ Pro Cup เนี่ยเก้าทีมเนี่ยผมอ่านไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะมีสี่ทีมจาก Amateur ไงซึ่ง Amateur เนี่ยโปรห้ามลงนะฮะซึ่งจะมีการแข่งขันรู้สึกจะวันนี้แหละฮะเป็นวันแรกนะครับจะเป็นแค่การสร้างห้องแล้วก็แข่งขันไม่มีถ่ายทอดสดก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ถ้าสังเกตนะท่านผู้ชมครับหลายคนอาจจะงงเนอะผมสรุปสั้นๆแบบนี้ดีกว่า เขาจะโปรโมทในโหมด ที พี พี เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการแข่งขันในโหมด ที พี พี นะครับจำนวนผู้เล่นในการเล่น ที พี พี ทั่วโลกตอนนี้ครับนับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดจากผู้เล่นทั่วโลกเลยเนาะ เอฟ พี พี ก็มีคนเล่น ที พี พี เล่นมากกว่าเขาเลยอยากเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นที่เป็นโปรนะครับให้มีการแข่งขันในโหมด ที พี พี กันบ้างงานนี้นะครับการแข่งขันนี้มีตลอดทั้งปีเงินรางวัลลงห้าล้านห้านะ เยอะนะแล้วผมบอกไว้ก่อนแบบอุบเป็นแบบพูดได้แค่ที่พูดได้แล้วกัน ฝึกก่อนได้เปรียบก่อน ไม่แน่อาจจะมี เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ฟ้องไม่ได้นะ ฟ้องไม่ได้ฟ้องไม่ได้ แต่บอกให้เล่นไว้ก่อนแล้วกัน ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับอยู่กับ ซี เอส ทู นะครับสรุปแชมป์ อี เอส แอล Pro League ซีซั่น ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็จบลงมาแล้วสำหรับการแข่งขัน อี เอส แอล Pro League ซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกจัดขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ โดยคู่ชิงรายการนี้ก็เป็นทางทีม Vitality ครับที่ยังคงไร้พ่ายครับปะทะกับทีม Mouse ครับที่กำลังมั่นใจสุดขีดแล้วครับเพราะปราบทีม Spirit ของดองไปได้นะครับแต่สุดท้ายบทสรุปของคู่นี้กลับออกมาจบแบบเร็วเกินคาดครับโดยทีมที่คว้าแชมป์ไปครองได้แก่ทีม Vitality ครับที่เล่นอย่างโหดจัดๆเอาชนะทีม Mouse ไปแบบหมดทรงเลยฮะสามต่อศูนย์แมตช์ที่ปิดเกมคว้าแชมป์พร้อมรับเงินรางวัลไป หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สาม ล้านบาทนั่นเอง แชมป์ในครั้งนี้ยังเป็นการคว้าแชมป์สองรายการติดของทีม Vitality อีกด้วย ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของทีมผึ้งเหลืองจริงๆ มาดุจริงๆครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการนี้ตกเป็นของผู้เล่นใหม่อย่างลอฟครับ ไม่ต้องบอกว่าปรับตัวอะไรกันเลยนะครับ ย้ายมาปุ๊บก็โหดปั๊บเลยฮะ สุดท้ายครับ หลังจากนี้ทีม Vitality จะเดินหน้าคว้าแชมป์ได้อีกไหม ต้องมารอชมกันนะครับ ต้องบอกว่ายอมรับจริงๆ ปีนี้พวกเขามาดีจริงๆ แม่รอติดตามเลยนะ เพราะอย่างล่าสุด Master Bangkok ของเรา T1 คว้าแชมป์ใช่ไหมทาง League of Legends เนี่ย ก็เป็น T1 นี่ทีม Vitality นะ เคาน์เตอร์นะ ก็ทีม Vitality ถ้าเกิด Valorant ได้เนี่ยครองเกมยิงเหมือนกันนะ เออ น่าสนใจนะ ต้องรอติดตามครับ ข่าวต่อมาครับ ไปอยู่กับ MOBA มือถือกันบ้างสำหรับ rov สรุปผลการแข่งขัน rov Pro League week ที่ ห้า ครับ เริ่มกันวันศุกร์ที่ผ่านมามีคู่เดียวครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports เดินหน้าล่าแต้มอย่างต่อเนื่องเอาชนะไฮด้าไปหมดจด สามต่อศูนย์ เกมครับทำให้พวกเขาทะยานขึ้น เป็นอันดับหนึ่งของตารางแบบชั่วคราวครับ ต่อมาในวันเสาร์ครับ คู่แรกเปิดมาครับ ก็ช็อกกันเป็นแถวแล้วครับ เพราะ King of Gamer Club ที่แพ้รวดมาก่อนหน้านี้ยังไม่ชนะใครเลยเนี่ย เจอกับ Talon Esports ครับ ต้องบอกว่า King of Gamer Club สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อ สอง เกมซะอย่างนั้น ต้องบอกนะครับว่าแสบจริงๆสำหรับ เค โอ จี ครับ ปล้นชัยชนะจาก Talon Esports ไปได้ คู่ที่ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ครับ ฟอร์มแรงแบบฉุดไม่อยู่เอาชนะ พี เอส จี esports ไปได้แบบ สามต่อ ศูนย์ เกมทำให้ตอนนี้ทางทีมปราสาทสายฟ้าการันตีรั้งอันดับที่ หนึ่ง ในสัปดาห์นี้เป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มโหดขนาดนี้จะมีใครไปต้านอยู่หรือเปล่าสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports คู่ที่ สาม ครับ Fullsense ครับมาแรงแซงทางโค้งครับสามารถเอาชนะเจ้าหมู bacon ไทม์ไปได้แบบสุดช็อก สามต่อ ศูนย์ เกม พร้อมทำแต้มพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ส่ง bacon ไทม์ไปอยู่อันดับที่ สี่ แทนนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครครับและสูสีจริงๆณเวลานี้ครับสำหรับ rov Pro League ต่อมาในวันอาทิตย์กันบ้างนะครับ คู่แรกเป็น eArena ครับ ต้องบอกว่าเกือบจะแพ้นะครับ แต่กลับมาได้ครับ สามารถเอาชนะ พี เอส จี Sport ไปแบบ สามต่อ สอง เกม คว้าแต้มสำคัญและลุ้นพื้นที่เพย์ออฟต่อไปครับ ต้องบอกว่าลุ้นพื้นที่เพย์ออฟตอนนี้นะครับ มีโอกาสแย่งกันถึง ห้า ทีมด้วยกัน คู่ที่ สอง ครับ King of Gamer ครับสัปดาห์นี้โหดจริงๆเว้ยเฮ้ย เอาชนะไฮด้าไปได้ สามต่อหนึ่ง เกม คว้าแต้มที่ สอง ของรายการแข่งขันได้สำเร็จจนมีคะแนนขึ้นไปเท่ากับไฮด้าเป็นที่เรียบร้อย ถ้าหากพวกเขายังคงเล่นดีแบบนี้เรื่อยๆ เชื่อว่าทีมอื่นมีหนาวๆร้อนๆแน่นอนนะครับในโซนเพลย์ออฟครับ ต่อมากันบ้างครับคู่ที่สาม Bacon Time วันนี้มาเหนือเอาชนะทีม talon ไปได้แบบ สามต่อหนึ่ง เกม พร้อมทำแต้มขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ สอง ได้สำเร็จ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมตกเป็นของพ่อหนุ่มหน้ามนคิมเซนเซคนเดิมนั่นเองนะครับ เล่นได้ดีจนแฟนคลับเนี่ยยกให้เป็น mage โนหนึ่งกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วสำหรับการสรุปผลสัปดาห์ที่ ห้า ต้องบอกว่าพื้นที่เข้าสู่รอบเพลย์ออฟเบียดกันแบบมันสุดๆจริงๆครับ และที่สำคัญคือฟอร์มของ King of Gamer Club ที่สัปดาห์นี้ไม่รู้ไปกินอะไรมา ชนะ สอง นัดรวดเลยนะครับ สุดท้ายสัปดาห์ต่อไปอันดับในตารางคะแนนจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ต้องรอดูกันนะครับ จิ๊กซอว์สำคัญนะคือ King of Gamer Club นะ เพราะตอนนี้แกชนะ สอง นัดด้วยและแกพุ่งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดแกไปชนะในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเป็นกลไกสำคัญในการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟหรือทำให้คนที่ลุ้นอยู่เนี่ยไปดึงขาเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูกันติดตามในสัปดาห์ต่อไปครับ ข่าวต่อมาครับ League of Legends กันบ้างดีกว่านะครับ เกาหลีครองแชมป์ First Stand Tournament ครับ การแข่งขันล่าสุดที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับสำหรับ First Stand สองพันยี่สิบห้า กับเกม League of Legends ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่ถอดด้ามของทาง League of Legends เขาเลยนะ ที่ถูกจัดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งแรกครับ โอ้ต้องถอดด้ามแหละมึง ไปหาแข่งครั้งแรกด้วย โดยคู่ชิงในรายการนี้เป็นทาง Hanwha Life Esport ครับแชมป์จากเกาหลีใต้ปะทะกับ Karmine Corp จากโซนยุโรป ซึ่งเปิดเกมมาเกมแรก Karmine Corp ก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการออกนำไปก่อน แต่มันเหมือนไปกระตุกหนวดเสือดิ เพราะทาง Hanwha Life Esport เนี่ยเปิดโหมดเอาจริงไล่ถล่มเอาชนะ สาม เกมรวดครับ จนปิดเกมไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เกมคว้าแชมป์รายการ First Stand สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ พร้อมรับเงินรางวัลกว่า สิบ ล้านบาทไปครองนั่นเองฮะต้องบอกว่าปีนี้ Hanwha Life Esport เป็นทีมที่น่าจับตามองจริงๆนะครับ ผู้เล่นภายในทีมแต่ละคนเนี่ยโหดๆทั้งนั้นนะครับ และยิ่งปีนี้ได้ตัวซูสจากทีม T1 มาเสริมทัพด้วยทำให้ยิ่งโหดขึ้นไปอีก แต่บทสรุปปีศาจใหม่จากเกาหลีทีมนี้ จะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ได้หรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันนะครับ เพราะว่ามีพระเจ้าขวางทางพวกเขาอยู่ เอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงที่หนึ่งนะครับไปดูช่วงที่สองการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่งเกม e-sport กันดีกว่ากับ Valorant เลยทีม Liquid ทำแฟนงงเตรียมปรับทัพก่อนเริ่ม stage หนึ่งครับ โดยข่าวนี้นะครับอ้างอิงจากสื่อวงในอย่างอเลฮันโดโกมิสนะครับที่มีข่าวแม่นค่อนข้างสูงนี่มันโรมันโน่นี่หว่าในวงการเกมเนาะได้รายงานข่าวว่าทีม Liquid สังกัดดังจากลีก อี เอ็ม อี เอ หรือโซนยุโรปเล็งจับคามิกดาวเด่นชาวโปแลนด์จับเป็นตัวสำรองครับหลังเพิ่งคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น โดยคามิกเนี่ยนับเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมมาน้ำจบอันดับที่ สอง ในรายการ อี เอ็ม อี เอ Kick Off พร้อมพาต้นสังกัดมาแข่งขันในเวที Master Bangkok ซึ่งเป็นการกลับไปเล่นในเวที Master ในรอบ หนึ่ง ปีของพวกเขาอีกด้วยครับสำหรับทีม Liquid ด้วยเหตุการณ์นี้แหละครับท่านผู้ชมครับเมื่อมีข่าวลือหลุดออกมานะครับทำให้แฟนคลับมาน้ำงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยครับเพราะผลงานของทีมตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะตัวคามิกอิงก็เล่นดีนะเพราะผมเคยพากย์เขาด้วยนะที่ Master Bangkok แถมยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอีกด้วยแต่สุดท้ายข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือไม่จะมั่วหรือเปล่าแฟน Liquid ต้องรอติดตามนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับมาที่ Gen.G Esports กันบ้างประกาศดันดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แม่ช่วงนี้ข่าววงการ Valorant ของเกาหลีเขานี่ชอบดันดาวรุ่งจริงๆนะ ต้องบอกนะข่าวนี้มาสดๆร้อนๆกันเลยครับ ก่อนจะอัดไม่กี่นาทีนี้เลยครับ โดย Gen.G Esports ครับสังกัดใหญ่จากเกาหลีใต้ครับ มีการประกาศดันดาวรุ่งอย่าง Ash ครับ ขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ นี่มันนักพากย์ pubg ป่ะเนี่ย พี่ Ash นะแหมไม่ใช่จานอาร์ลิ้นเหลวนะ เพื่อขึ้นมาแทนตำแหน่งของโยแมนนะครับที่ออกจากทีมไป โดย Ash นี่ครับนับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ โดยผลงานเรตติ้งอันดับที่ หนึ่ง ในการแข่งขัน ดับเบิลยู ดี จี Challenger League สองพันยี่สิบห้า Korea Stage หนึ่งครับ โดยเล่นตำแหน่งของ Duelist นะครับที่สามารถ flex มาเล่นตำแหน่งของ Initiator ได้นั่นเอง ต้องมารอดูกันแล้วครับว่า Ash เนี่ยเมื่อได้โอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จะเล่นได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ จะพาทีม Gen.G Esports คว้าแชมป์โลกได้ไหม คงต้องรอติดตามนะครับ ก่อนจะไปแชมป์โลกมาดู stage หนึ่งก่อนดีกว่า ไม่ต้องไปแชมป์โลกนะ แต่นโยบายนี้ของเกาหลีเนี่ยเขาทำกันมาเยอะนะ ที อาร์ เอ็กซ์ เนาะ T1 นะ คือดันดาวรุ่งขึ้นมา แสดงว่าตลาด Valorant ของดาวรุ่ง Academy ของเกาหลีน่ากลัวจริงๆนะครับ เพราะผลิตผลที่ออกมาเนี่ยครับแม่งแสบทุกตัวจริงๆ มาดูที่ ROV กันบ้าง เค โอ จี เสริมทัพ สอง ตำแหน่งหนีท้ายตารางครับ ตลาดเปิดปุ๊บก็เสริมปั๊บเลยครับสำหรับ King of Gamer ครับได้เดินหน้าคว้าตัวผู้เล่นใหม่ถึง สอง คนด้วยกันนะครับ เริ่มจากคนแรกพวกเขาเดินหน้าปาดตัวป่าคนใหม่อย่างซินเดอเรลล่าครับ อดีตป่าตัวแบกของทีม Fullsense แล้วคนที่ สอง คือ พี พี Cash ครับ ตำแหน่ง carry ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเวที semi-pro จนทีมตัดสินใจดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะจ๊ะ และยิ่งไปกว่านั้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง สอง คนก็ลงประเดิมสนามที่ผมอ่านไปก่อนหน้านี้นะครับ สามารถพา King of Gamer ครับเก็บชัยชนะ สอง นัดรวดเลยนะครับ จากที่แพ้ติดต่อกันมา สี่ สัปดาห์ เรียกได้ว่าเสริมทัพและเข้าตากันเลยทีเดียว ต้องชื่นชมทั้งฝ่ายบริหารนะครับและคนที่เลือกตัวผู้เล่นแหมสายตานี่ต้องบอกว่าเป็นเหยี่ยวจริง ๆ ครับ เอาละครับสองช่วงผ่านไปแล้วท่านผู้ชมครับมาที่ช่วงที่ สามสำหรับข่าวที่เป็นกระแสดีกว่าครับ ข่าวนี้ฮะเขาบอกว่าเจสซี่วาร์ดวัย สามสิบห้า กุมขมับ ลูกขอให้เล่นต่ออีก เจ็ด ปี ครบ สี่สิบพอดี เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักในวงการ Valorant นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเจสซี่วาร์ดนะครับนักแข่ง Valorant วัย สามสิบห้า ปีจากทีม Secret จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับได้เผยว่าลูกของเขานะครับขอให้เขาเล่นต่ออีก เจ็ด ปี เพราะอยากลงแข่งพร้อมกันเหมือนกับลูกของรีบอนเจมส์ฮะมันคนละเรื่องอะเด็นะท่านผู้ชม โดยเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่ลูกของเจสซี่วาร์ดครับได้ทักไปคุยกับแม่ของเขานะครับพร้อมถามว่าพ่อจะเลิกเล่นตอนไหนอะซึ่งตัวแม่เขาเนี่ยได้ตอบกลับไปว่า ไม่รู้เหมือนกันพ่อจะเลิกเล่นตอนไหน หลังจากนั้นนะครับตัวลูกก็ได้ขอให้แม่เนี่ยไปบอกกับเจสซี่วาร์ดให้หน่อยนะครับว่าให้เล่นต่ออีกเจ็ดปีไว้เฮ้ยเพื่อที่ตัวเขาเองเนี่ยลูกเขาเนี่ยจะได้ลงเล่นพร้อมกับตัวพ่อเขาเฮ้ยแม่งเฟี้ยวเหมือนกันนะพอฟังอย่างนี้แม่งเหมือนได้เล่นกับพ่อไว้เฮ้ยพอแม่เห็นแบบนั้นนะก็ตอบลูกกลับไปครับว่าเฮ้ยตอนนั้นพ่อแกเนี่ยจะแก่สุดๆเลยนะเว้ยแต่ลูกของพวกเขานี่ก็ไม่สนใจครับพร้อมบอกไปว่าแล้วไงอ่ะมันก็แค่เกมเลบรอนเจมส์ยังแข่งอยู่เลยตอนอายุสี่สิบมันเอามาเทียบกันซะแล้ว ต่อมาหลังจากนั้นนะครับแม่ก็ได้ส่งแชทที่คุยกับลูกเนี่ยไปให้เจสซี่วาร์ดดูนะครับและเขาก็ได้นำแชทนั้นมาโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่าผมคิดว่าเลบรอนเจมส์และบรอนนี่เจมส์เนี่ยน่าจะส่งผลกระทบไปถึงลูกผมแล้วล่ะ ลูกของผมถามว่าผมจะเลิกแข่งตอนไหน เพราะเขาต้องการเล่นกับผม จึงขอให้ผมเล่นต่ออีก เจ็ด ปี เพื่อจะได้ลงเล่นด้วยกัน พร้อมทิ้งท้ายว่า พวกเราควรสร้างประวัติศาสตร์พ่อลูกลงแข่งพร้อมกันในวงการ esports ดีไหมและ question mark เอาไว้ท่านผู้ชม ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นพ่อลูกคู่นี้ลงแข่งพร้อมกันจริงๆนะครับถ้าเกิดเจสซี่วาร์ดลงแข่งไหวอยู่นะครับก็ต้องบอกเป็น moment น่ารักน่ารักนะผมว่าอาจจะไม่ต้องเป็นฐานะที่ลงแข่งด้วยกันก็ได้เจสซี่วาร์ดจะเป็น coach ลูกอาจจะเป็นนักแข่ง <laughs> ตีกันตาย เอาละครับนี่คือช่วงทั้งหมดของรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่สามในเดือนมีนาคมก่อนจะจากกันไปมาดูกันหน่อยว่าสัปดาห์นี้มีการแข่งขัน esports อะไรกันบ้างเริ่มที่ Valo SEA Split สองรอบ Promo Reload ครับ สำหรับแฟน Valorant ชาวไทยสัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับการแข่งขัน วี ซี แอล หรือ Valorant SEA Split สอง ครับสำหรับรอบ Promo Reload ที่จะนำเอา สี่ ทีมที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบ Group Stage ต่อไปหรือรอบ final นั่นเองนะครับโดยการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์สี่วันรวดเลยโดยทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ที่ช่องทางของ SOOP Valorant underscore esport underscore th และ SOOP FPSThailand กันได้เลยนะจ๊ะและอย่าลืมมาเชียร์สามตัวแทนไทยครับ เอ็น เค ที Sharper XGOD กันด้วยนะจ๊ะ เกมต่อมาที่มีการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับ Valorant วี ซี ที Stage หนึ่ง เปิดสนามครับ หลังจากที่โซนจีนเขาเริ่มไปก่อนที่ผมอ่านข่าวในช่วงแรกนะครับสัปดาห์นี้ครับจะมีการแข่งขันในโซนอื่นกันแล้วเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสยาวจนถึงวันอาทิตย์เลยครับเริ่มกันก่อนที่ลีกจีนครับในสัปดาห์นี้จะแข่งขันในวันพฤหัสบดียาวจนถึงวันอาทิตย์ครับเริ่มคู่แรกสี่โมงเย็นเป็นต้นไปต่อมาในลีกอเมริกากันบ้างแข่งขันในวันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์เริ่มคู่แรกตีสี่เป็นต้นไปโอ้โหจีนสี่โมงฮะ อเมริกาตีสี่กลับด้านกันสุดๆแต่ก็ไม่ควรพลาดนะเพราะมันแน่นอน สุดท้ายครับลีก pacific กันบ้างครับแข่งขันในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ที่จะถึงนี้เริ่มคู่แรกบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปเวลาเป็นมิตรเหมือนเดิมนะครับชอบที่ไหนจากลีกไหนก็ไปรอติดตามกันได้นะครับสามารถดูได้ทุกช่องทาง Official ของ Valorant ได้เลยในแต่ละภูมิภาคนะครับ เกมต่อมากันบ้างดีกว่าครับสำหรับ rov Pro League Week ที่หกนะครับ เริ่มกันในวันศุกร์ก่อนเลยครับมีคู่เดียวครับ E Arena ปะทะกับ Bacon Time ครับต่อมาในวันเสาร์ครับคู่แรกครับ Talon Esports ปะทะกับ Hydra ครับคู่ที่สองครับ พี เอส จี Esports เจอกับ Fullsense คู่ที่สามครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports เจอกับ E Arena ต่อกันในวันอาทิตย์กันต่อเลยครับคู่แรก เค โอ จี ครับเจอกับ Fullsense บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports เจอกับ Bacon Time และคู่สุดท้าย Talon Esports เจอกับ พี เอส จี Esports นั่นเองนะครับก็สามารถติดตามนะครับที่ทุกช่องทางการแข่งขันของ Facebook Garena อาร์ โอ วี Tournament Facebook Garena อาร์ โอ วี Thailand และ YouTube Garena อาร์ โอ วี Thailand กันได้เลยนะครับคู่แรกเริ่มเที่ยงตรงเป็นต้นไปเหมือนเคยเลยสัปดาห์นี้มันแน่นอนนะต้องบอกว่าพื้นที่เพย์ออฟเข้าได้แค่สี่ทีมแต่ลุ้นกันตอนนี้มีถึง ห้าถึงหก ทีมนะครับรอติดตามสัปดาห์นี้เข้มข้นแน่นอนครับ เอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่สามในเดือนมีนาคมนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปประกาศผลผู้โชคดีกันหน่อยที่ได้เสื้อซุปนะครับไปใส่กันแบบสวยๆเลยนะ ขึ้นตรงนี้เลยสำหรับผู้ผู้โชคดีนะครับ นี่คือ สอง ผู้โชคดีที่ได้เสื้อนะครับสองคนนี้นะครับน้องๆครับก็สามารถติดต่อที่ Facebook Fanpage ของ FPSThailand ได้เลยนะครับ มายืนยันตัวนะครับ เพื่อให้เราส่งเสื้อเนี่ยให้กับน้องๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับกิจกรรมที่มีการแจกเสื้อแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าตัวผมวูนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานเตรียมข้อมูลหรืออ่านอะไรผิดไปขออภัยด้วยนะครับแล้วก็รวมมาถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าอยากจะให้รายการเราไปตามอ่านข่าวอะไร หรืออยากจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับข่าวอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเอาละครับยังไงฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้ผมหมดหน้าที่แล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าช่วงท้ายเดือนมีนาคมจะเดือดแค่ไหนก็รอติดตามแล้วกันวันนี้โม้ให้ฟังไปแล้วนะครับไปเว้ย